แต่คนที่จะต้องรับผิดชอบในพื้นที่นี้ดูแลให้พวกเราทุกคนความปลอดภัยดูแลทำให้ประเทศไทยของเราจะต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่นิดเดียวก็คือแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่วีระยุทธรักศิลป์นี่คือแม่ทัพภาคที่สองของเราตบมืออีกทีครับตบมือดังๆให้กำลังใจท่านครับฝากประเทศไทยฝากดินแดนไทยของเราไว้กับท่านด้วยพวกเราต้องเป็นกำลังใจให้ท่านนะส่งเสียงเฮ้ วีรยุทธสู้สู้วีรยุทธสู้สู้วีรยุทธสู้สู้ฤทธิ์ของความรักชาติของพวกเราชาวไทยชื่อท่านมงคลนามครับวีรยุทธยุทธแปลว่าอะไรผู้บอยุทธไงรบวีระแปลว่าชนะวีรยุทธแปลว่ารบชนะครับผมและผมนามสกุลอะไร มีคำว่าวีระใช่ไหมชาญแปลว่าเชี่ยวชาญใช่ไหมวีระกูลแปลว่าเชี่ยวชาญตระกูลที่เชี่ยวชาญแต่ชัยชนะเหมือนกัน